แม่กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับรายการตัวนี้ ทุกคนเป็นไงบ้างสบายดีไหม หรือว่าได้ไหมแบบนี้ได้ปะวะกูยิ้มสวยยิ้มง่ายไว้สวยดีไหมหรือว่าแบบดูมีเสน่ห์พอไหมหรือว่าต้องหล่อนะครับผมหรือว่าแบบต้องแบบลองเราถอดแว่นนี้เดี๋ยวเป็นลุกหน่อยเดี๋ยวเป็นลุกหน่อยนะครับผมนะต้องเอาสูทมาใส่ได้ป่ะต้องคือถ้าอยากจะได้ความเชื่อถือมันต้องเอาสูทมาใส่เว้ย สวัสดีครับทุกคนเลย ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่รายการหมอโบ๊ทโพเพตัสโชนะครับเป็นไงบ้างครับทุกคนวันนี้สบายดีนะครับ อยากค่ะอุ้ยใครเนี่ยอยากค่ะอุ้ยคุณปอนมากลูกคุณลูกปอนนะลูกปอน ลูกปอนขอบคุณมากเลยนะที่แบบว่าวันนี้มาติดตามตัวของแบบพ่อโบ๊ทนะ พ่อโบ๊ท พ่อโบ๊ทพ่อโบ๊ทนี่มันเสกก็จบแล้วเกรย์พีเทนเดอร์ <laughs> คุณดูครับผมคุณดูพลังด้วยครับผมโหพลังแรงจริง แค่ไม่ถึง1 นาทีครับผมเราสามารถมีเรื่องคุยกับตัวของแบบหมอได้แล้วนะครับโอ้โหแม่งพลังโหดจริงครับผมคนคนนี้ครับผมพลังน่ากลัวมาก
ลูกพ่อโมเมนโตคนแรก
นี่ แต่เขามีเสน่ห์จริงนะผมยอมรับเลยถ้าเกิดว่าบางคนคือแบบ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
จะเชื่อถือเขาหรือว่าจะนับถือเขาจากแบบเป็น charisma ส่วนตัวเขาเนี่ยผมยอมรับเลยว่าเขาแบบ
แกนโพธาโชว์นะครับ ลืมใส่ถุงเท้า
เขาทำได้ดีจริงนะครับผมนี่ขนาดลุกไปใส่รองเท้ายังหล่อคุณ
เดี๋ยวไม่สุภาพเป็นวันนัดรวมพลคนรักหมอแกน
เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยหมอแกไม่เอานะหมอแกจะไปตั้งม็อบบอกไม่เอานะเราถ้าเกิดว่าผมแบบจะเป็นแบบเขาเรียกเป็น liberal ใน Twitter แล้วแบบไปคอมเมนต์ในตัวแบบเป็นคอมเมนต์ใต้คลิปของแบบหมอแกแล้วบอกว่าหมอแกครับช่วยไป ช่วยเหลือสนับสนุนนักศึกษาที่กำลังประท้วงรัฐบาลได้ไหมเนี่ยผมจะผิดปะวะ <laughs> เขาไม่ได้คุยกับมนุษย์ธรรมดาได้อย่างเดียวนะเว้ยเขาสามารถคุยกับมนุษย์ต่างดาวได้ แต่เขาไลฟ์ดึกมากเลยนะหมอแกนะเขาไลฟ์ประมาณ4 ทุ่มมั้งโคตรดึกครับจริงๆเวลาเขาไลฟ์ทีนึงนะผมก็ดูอย่างนะบอกไว้ก่อนนะหมอแกผมเป็นแฟนคลับหมอนะ
ทำไมต้องบอกรักหมอแกนก็เพราะว่า มันเป็นสโลแกน
What
ของคนที่รักคนคนหนึ่งแบบไร้เงื่อนไข
นี่โอ้โหแก ไอ้เหี้ยแต่แกหล่อจริงอะยอมรับเลยอะ คือแบบผมอยากหล่อแบบนี้ได้บ้างว่ะวีฉาว่ะโหยรวมตัวคนนัดหมอแกนเพราะว่ามันคือสโลแกน ของคนที่รักเดียวใจเดียวโอ้โห คือมันเอาอย่างงี้เว้ยอันนี้ผมไม่ได้พยายามช่วยหมอแกนนะแต่ผมรู้สึกว่าเวลาแกพูดอะมันหล่อแล้วมันไม่เสี่ยวอะ
วันนี้เราอยากจะมีความสุข เราก็ ต้องรู้จักรักเป็น
อุ้ย โอ้โห
หลายคนเนี่ยเฟลกับเรื่องของความรักมาเยอะ
อุ้ยเนี่ยเฮ้ยแป๊บนึงนะผมอกหักแล้วผมสามารถปรึกษาหมอแกนได้ป่าวะเอ้ยเขาตอบคอมเมนต์ผมยังว่าเขายังไม่ตอบแน่เลยวะโหยังโอ้อะไรวะยังไม่ตอบเลยอ่ะโอ้จบแล้วว่าหมอแกไม่ตอบคอมเมนต์ผมหมอแกเมินผมว่าทำไมเหมือนกับเอ๊ะทุกคนลองกดไลค์คอมเมนต์ผมได้ปะ ทำไมเหมือนกับคอมเมนต์ผมมันไม่มีขึ้นกดไลค์เลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ผมไม่เห็นคอมเมนต์ปู่เลยนะฮะ เฮ้ยเขาบอกกูปะวะไอ้เชี่ยไม่เอานะหมอแกบอกกูเหรอเฮ้ยบ้า เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองเช็คดูดิ เดี๋ยวผมขอเข้าโหมด incognito นะแป๊บนึงนะถ้าไม่เห็นคอมเมนต์ผมแสดงว่าเขาบล็อกผมนะครับผม ไอ้เหี้ยเขาบล็อกผม no Dude, why you block me? You fucking bitch, why you block me, dude? เฮ้ยอะไรวะไอ้เชี่ยหมอแกบล็อกกูเนี่ยถ้ามันไม่ขึ้นคอมเมนต์ผมแสดงว่าเขาบล็อกนะครับผมอย่างเงี้ย เพราะปกติมันต้องขึ้นเว้ยมันต้องขึ้นคอมเมนต์ไงเพราะเนี่ยถ้าเกิดว่าผมดูในหน้าผมเองเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเนี่ยผมดูในหน้าผมเองอะผมจะเห็นคอมเมนต์ตัวเองอยู่ใช่ปะแต่ว่าถ้าเป็นในหน้าเนี้ยถ้าเป็นในหน้า YouTube อะถ้าเกิดว่าผมเข้าโหมด Incognito ที่ผมไม่ได้ล็อกอินอยู่ผมไม่เห็นคอมเมนต์ตัวเองอะแสดงว่าเขาบล็อกเรานะครับ อันนี้เผื่อใครอยากรู้วิธีการที่แบบจะดูว่าคนบล็อกเราหรือเปล่าเนาะให้ดูแบบนี้เลยนะครับจบแล้ว <laughs> ทำไมอะหมอแกน ผมมาติดตามไลฟ์ของหมอแกนทุกไลฟ์เลยนะเว้ยอุตส่าห์กด subscribe ด้วยเย็ดลูกไอ้เหี้ยกูไม่ยอมอะเนี่ยเดี๋ยวดูนะอันนี้เป็นคลิปอันนี้เป็นตัวใหม่นะครับเผื่อมันอาจจะเป็นบั๊กครับผมเผื่อแบบว่าเหมือนกับบางที YouTube มันอาจจะลบคอมเมนต์ได้แบบว่าเราคอมเมนต์เกี่ยวกับโควิดหรืออะไรนู่นนี่นั่นนะครับผมนะถ้ามันไม่มีคอมเมนต์ผมแสดงว่าเขาบล็อกผมนะครับผม บอกวิธีรวยโดยไม่ต้องไปทำงานมีคอมเมนต์ผมไหมเดี๋ยวดูดิ น่าเหี้ย ผมหมดกำลังใจในการเรียนแบบในการเรียนรู้พลังโพเวตันแล้วนะเนี่ยพอแบบหมอแกนทำอย่างนี้กับผมอะ โคตรเศร้าเลยว่ะอมเกินเนี่ยเราอมเกินไปใช่ว่าเราเชียร์เขาเกินไปครับบอกแล้วครับผมนะคตินะครับผมยิ่งรักยิ่งทรมานนะครับผมนะมันเป็นบททดสอบมาจบแล้วเฮียอ๋อเป็นบททดสอบในการที่เหมือนกับจะเอาพลังโพเวตันใช่ไหมครับว่าต่อให้เราบล็อกกันอ่ะเราก็สามารถเข้าใจกันได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยหมอแกนอาจจะแบบสมาธิมาหาผมครับผม <gasps> ลูกโบทใจเย็นนะ ไม่ต้องกลัวนะลูกโบ๊ท หมอแกอยู่ข้างๆลูกโบ๊ทแล้วนะแล้วแบบผมก็จะแบบว่า หมอแกน ท่านพ่อ ท่านพ่อ
รักเราจริงหรือเปล่า
ไม่อะผมไม่เชื่อหมอแกยังไม่รักผมเลยอะ
บางคนก็ชอบคนอ้วน
แล้วจะให้ครอบครัวมารักผมได้ไงผมไม่เชื่อหมอแกไม่ต้องอย่ามาแก้ตัวคุณบ้าคุณผีทะเล
บางคนก็ชอบคน บางคนก็ชอบคน แต่วันหนึ่งร่างกายเราเปลี่ยนเพราะเราเป็นมนุษย์โลก เป็นมนุษย์ที่ไม่เคยควบคุมตัวเอง
อ้าว yes
อยากกินอะไรก็กิน
ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเป็นเอเลี่ยนผมต้องทำไงครับผมหมอแกน
อยากสูบบุหรี่อยากกินเหล้าไม่เคยรักตัวเอง
อุ้ย โอ้ เนี่ยพวกคุณแม่งไม่ศรัทธาเฮียพวกคุณแม่งแบบเอาแต่แบบคุณไม่รักหมอแกนจริงๆเว้ยผมอะยอมเสียร่างกายผมอะยอมละทิ้งความเป็นมนุษย์เพื่อหมอแกนนะผมบอกไว้ก่อนเลย
รักตัวเองที่แบบไร้เงื่อนไข
โอ้โห
อะไรก็ได้ที่เข้ามาในปากเรา
ก็เขาเรียกว่าอะไรนะ self fuck ใช่ไหมครับผมรักตัวเองคือถ้าอยากรักตัวเองแบบถึงที่สุดนะครับผมก็ให้เข้าไปในเอ็นเฮนไตนะครับแล้วก็ดูเฮนไตประเภทแบบอะไรนะพาราเรลคาโนโจใช่ไหมไอเรื่องนั้นน่ะที่แบบว่าไอเรื่องที่แบบเหมือนกับมีตัวตนของเราอ่ะจากต่างโลกอ่ะแต่ว่าเป็นผู้หญิงอ่ะเฮ้ยรู้ละ
เราต้องคิดให้ดี
เฮ้ยคุณเฮ้ยรหัสมาแล้วเว้ยเอาแล้วครับผมนะจบแล้วขอเลขมงคล
เพราะว่าเราอยากจะรวยตอนนี้ใครทำอะไรอยู่ ใคร
ผมนั่งดูหมอแกนอยู่ครับ
ไปเที่ยวตลาด เที่ยวตลาดกลับมายัง
อุ้ยเฮียอะไรวะหมอแกนอย่าคุยกับกุมารบ่อยสิหมอแกนคุยกับผมสิคุยกับคนดูสิครับ
กลับมาแล้วนะจบ ใครไปเที่ยวไปซื้ออะไรสาคูไส้หมูเหรอ
What สาคูอะไรครับเนี่ยอยู่ดีๆทำไมไปคุยไปเรื่องสาคูเนี่ยหมอแกนคุยภาษาเดียวกับผมอยู่ปะเนี่ย
หรือว่าสาหมู
เอ้ยหมอแกอาจจะคุยแบบอาจจะเป็นเฮ้ยอาจจะเป็นการไม่หวยทางอ้อมคุณแป๊บนึงนะสาคูไส้หมู สาคูไส้หมู4พยางค์4 4เวลาที่ LIVE ไม่ได้เป็นวันก็ได้เป็นวันที่ LIVE วันที่20 20 420หวยออกครับผม420มาแล้วครับอุ้ยคุณหมอแกนให้หวยหูหู
แต่พ่ออิ่มแล้วนะ
อ้าวเราจะแดกมาแล้วครับผมซื้อมาทำเฮียแล้วแต่ก็ว่าอิ่มแล้ว <laughs> เนี่ยหมอแกฟุ่มเฟือยอ่ะหมอแกบอกว่าให้กินอะไรมื้อเดียวหมอแกอิ่มแล้วแล้วเขาซื้อมาทำไมอ่ะ
แต่เรารักกันเพราะว่าเรามาเยี่ยมหากัน
เพอเจอเฮีย
คนเราเดินทาง
ไม่เอาอ่ะอย่า clickbait ผมดิเริ่มเลยได้ไหมครับว่าวิธีรวยต้องเริ่มต้นไงครับผมหมอแกนครับ
ว่าพระองค์อยากจะได้อะไรกลับไป เพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้คุณต้องมีเวลาจุติเกิด เพราะว่ามันไม่ใช่ทำให้ครบ66รอบนะแต่เป็นการรีบอร์น
ฮะ
เพื่อ
อะไรนะ reborn เวลาจุติเกิด แป๊บนึง context มันคืออะไรวะมันทำไมเกิดอะไรเกิดเฮียขึ้นเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเขาบอกให้กูไปเกิดใหม่แล้วเนี่ยตอนนี้ <laughs> อ๋อ speedrun เกิดใหม่เพื่อที่จะแบบว่ามีชีวิตที่รวยขึ้นเนี่ยอ๋อนี่ไงเฮ้ยเขาก็ trick ดีอยู่กันนะเนี่ยคือแบบว่าอยากรวยใช่ไหมครับ speedrun ครับผมคือแบบเกิดใหม่ reborn ครับผมไปอยู่ในครอบครัวที่ดีกว่าครับผมนะตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณจนใช่ไหมครับผมเกิดใหม่ครับผมจบ
กินมากมื้อกินหลากหลายกินเยอะ อ้วน
เฮ้ยอันนี้เขาก็น่าสนใจอยู่นะเนี่ยคือเขามาเป็นแนวแบบประมาณว่าเหมือนกับเขาก็มาสายต่อต้านเหมือนกับการกินแบบการกินจุกจิกอ๋อใช่ไหมเขาก็สอนดีอยู่นะเนี่ยเอาจริงๆคือกินอ่ะกินได้เว้ยกินคลีนกินอะไรมันไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าคืออยากกินจุกจิกเหรอครับประมาณนั้นหรอหมอแกนพยายามจะเป็นคนกินจุกจิกให้กินแบบ พอดีเหรอประมาณนั้นใช่ไหมครับผมอ๋อเหรอ
ผิวพรรณก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย
ไม่ต้องแดกใช่ไหมครับสรุป
ท้องในที่สุดกลายเป็นอะไร กลายเป็นโร
โอ้
คประจำตัวเขาเรียกว่าโรคท้องคลาก
ครับ ฮะโรคท้องคลาดคืออะไรครับผมนะ คือสรุปก็คือหมอแกนพยายามจะบอกผมว่าคือใช้ชีวิตไปเดี๋ยวก็ตายแล้ว <laughs> รักใครก็รักให้มากถ้ากินก็กินแต่พอดีอะไรนั่นนะเหมือนกับหมอแกพยายามจะสื่อว่ามึงจะใช้ไปชีวิตมึงอะเดี๋ยวมึงก็ตายอ่ะ <laughs> หรือเปล่าวะ
กินอยู่ได้
อ่ะครับ
enjoy การกินดีแล้ว
อ้าวสรุปจะให้กูแดกหรือไม่แดกเนี่ยตอนแรกบอกว่ากินจุกจิกก็หาว่ากูอ้วนพอกินไปก็แบบ
แต่ถ้า
enjoy ก็บอกให้กินต่อไปสรุปต้องการอะไรครับผมหรือว่าเปลี่ยนจากกินข้าวมาเป็นกิน หมอแกนแทนดีล่ะก็ได้นะผมอยากกินอยู่เหมือนกันนะหมอแกนอะหมอแกนน่าจะอร่อยอยู่ อะไรวะหมอแกนแล้วมึงหมอแกนต้องการอะไรกับผมเนี่ยหมอแกนกวนตีนผมปะเนี่ย <laughs> ทำไมเหมือนกับผมรู้สึกว่าเหมือนกับเขากวนตีนผมผ่านหลายตีนมาเนี่ย
ผิวพรรณผมเนี่ยไม่มีฝ้ากระ
นี่จริงเปล่าจริงว่าหมอแกนไม่ได้เป็นมนุษย์ไงก็ผมไม่ได้เป็นสปีชีส์เดียวกันกับหมอแกนนะหมอแกนเป็นเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอครับผม
เนียน
อือฮึ
เนียนจริงอ่ะให้อ่ะลูกกัญจา ถูผิวท่อหน่อยเนียนไหมหลับตาใช้ถูผิว
เฮียน่ะ อุ้ยถูเลยอุ้ยจบแล้วว่าอยากถูหนูอยากถูอยู่อยากถูหมอแกนหมอแกนให้หนูถูหน่อยเฮีย มีโชว์ถูแขนกลางไลฟ์แล้วก็มีคนดูประมาณ 6,000 กว่าไม่มี dislike เลยครับคนกดไลค์268 คนกูจะบ้าตาย
เพราะว่าถ้าคุณทำไม่ได้ คุณต้องมีเวลาจุติเกิด เพราะว่ามันไม่ใช่ทำให้ครบ 66 รอบนะ
เฮียอะไร66รอบครับผมหมอแกนปั่นจิ้งหรีดเหรอครับผม หรือว่าแบบหรือว่าวิคือหรือว่าอะไรครับผม
แต่เป็นการรีบอร์น
Reborn Reborn ตานานาตาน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 าเออ let's go
เพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์
เปลี่ยนสายพันธุ์ใช่ไหมครับผมนะ กายเยอร์ไอ้เหี้ยจบแล้วจาก Reborn กลายเป็นกายเยอร์เลยนะครับผมนะกลายเป็นปรสิตไอ้เหี้ย
เรามีปู่ย่าตายายที่ตัวดำเมี่ยง
วิ
เป็นฐานเงี้ย
Reset
เราเปลี่ยนได้
ว่าปู่กูดำเหรอไอ้สัตว์ The prophecy come true มันเชื่อมต่อแล้วผมนะ ซื้อน้ำนี้ของแบบหมอแกนแล้วกินน้ำตัวนี้จะได้ไม่หิวแล้วเรียนรู้ trick ในการนั่งสมาธิจากหมอแกนเมื่อตอนครึ่งปีที่แล้วนะครับที่แบบว่าหมอแกนเคยสอนใน LIVE นะครับแล้วพอเรียนรู้สมาธิปุ๊บนั่งให้ได้66ครั้งครั้งละ5นาทีแล้วเราก็จะได้รวยเลยใช่ไหมครับหมอแกนครับสุดยอดมากครับ
แล้วคนที่กิน